ขนมหวานวันนี้ขอนำเสนอ ฝอยทอง หน้าตาไม่สวยแต่อร่อยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะพาทำขนมฝอยทอง สิ่งที่จะต้องใช้ก็จะมีไข่ไก่ สามสิบ ฟอง น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลทราย สอง กิโลกรัม นิดไม่มีใบเตยสดนะ นิดก็จะใช้เป็นกลิ่นแทนนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกัน มาค่ะ ทีนี้เราก็มาลงมือกันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็เปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปในกระทะ นิดจะใช้กระทะตัวนี้นะคะ เป็นกระทะเทฟลอน เราก็จะต้องเคี่ยวน้ำตาลทรายให้เขา เอ่อ เหนียวข้น เดี๋ยวเราต้องมาดูทีหลังนะคะ ว่าใช้ได้หรือยัง ใส่น้ำตาลทรายให้หมดเลย เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย ต่อไปก็ตามด้วยกลิ่นใบเตย นี่ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวกลิ่นจะแรงเกินไปนะ สำหรับกลิ่นใบเตยถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ปกตินิดจะไม่ใช้นะ เวลานิดทำขนมฝอยทองเนี่ย นิดจะเอาไว้ทำหน้าขนมเบื้องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่านิดก็ตั้งใจว่าจะทำเค้กฝอยทองด้วยนะคะ ก็เลยวันนี้ตั้งใจทำไข่ไก่ สามสิบ ฟอง ช่วงแรกนิดเปิดไฟแรงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหรี่ไฟนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนเป็นระยะระยะ ต่อไปก็แยกไข่ขาวไข่แดง นี่จะเป็นน้ำค้างไข่ นี่นะคะ ตัวนี้เราจะต้องใช้นะสำหรับทำขนมฝอยทอง เราก็เอาไข่ขาว ที่เป็นก้อนๆออก ต่อไปเราก็จะกรองไข่แดงกับน้ำค้างไข่นะคะ เทลงไปในผ้าขาวบางนะ เราต้องเอาเยื่อตรงไข่แดงออกนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นี้ก็จะใช้ช้อนคนนิดหนึ่ง หรือว่ากระบวยนะ ให้เขาเนียนเข้ากันนะคะ จากที่เห็นก็ดูใช้ได้แล้ว ปกติถ้านิดทำหน้าฝอยทองสำหรับขนมเบื้องนะคะ นิดจะไม่กรองออกนะ เอ่อ ตรงเยื่อไข่ขาวนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกัน เพราะว่านิดจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนิดทำฝอยทองเอาไว้ทำขนมอย่างอื่นด้วย ก็เลยจะต้องเอาเยื่อไข่ขาวที่ติดอยู่กับไข่แดงออก หน้าตาก็โอเคแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ทำฝอยทองนะ เอ่อ ปกติแล้วเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะใช้ถุงนะ แล้วก็ทำนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะ จะต้องออกมาสวยนะคะ ก็เลยจะต้องใช้กระบวย ทีนี้เราก็มาดูน้ำเชื่อมกันบ้าง นิดหรี่เตาจนเหลือเบอร์สี่ครึ่ง จากที่เห็นเนี่ยโอเคเลยนะคะ นิดก็จะตักน้ำเชื่อมออกนิดนึง ทีนี้เราก็ต้องทดลอง ใครอยากได้เส้นหนาเส้นบางนะคะ ก็อยู่ที่เรา ละเลงแบบนี้นะ สูงเส้นก็จะเล็กนะคะ ต่ำก็เส้นก็จะแบบหนา แล้วก็เร็วช้านะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมือของเรา รอบแรกก็ทดลองก่อน จากที่เห็นน้ำเชื่อมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ รอบแรกถือเป็นการทดลองนะคะ ถือว่าใช้ได้ นี่ก็จะเป็นฝอยทองชิ้นแรกที่นิดทำนะคะ สำหรับทำหน้าขนมเบื้องสูตรของนิดที่นิดทำขายนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องการหน้าตาที่สวยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเอามาทำให้เขาแห้งอยู่ดี เป็นผงเลยนั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้นิดก็จะเริ่มทำแล้วนะ ก็วนไปประมาณสักสามสิบครั้งนะคะ หรือไม่ก็สัก เอ่อ ยี่สิบห้าครั้งก็ได้ แต่ว่านิดจะกะด้วยสายตามากกว่านับนะ ก็ถ้าวน โอเคแล้วนะคะ ก็หยุด เนี่ยประมาณเนี้ยนิดก็หยุด ถ้าเขาเดือดมากๆเราก็หรี่เตานะคะ หรือไม่ก็เติมน้ำเชื่อมเพิ่ม หรือว่าน้ำเปล่า นี่ก็โอเคแล้วนะคะ รอให้เขาสะเด็ดแป๊บหนึ่ง แล้วก็พับวางในถาด ใช้ตะเกียบทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตะเกียบสำหรับทำอาหารโดยตรง ตักฟองออก แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตักฟองออก ทำฝอยทอง วนไปจนกว่าจะเสร็จ ไข่สามสิบฟองก็ใช้เวลานิดนึงนะอาจจะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงสองชั่วโมง เป็ดเสร็จแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง พอทำออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะดูไม่สวยแต่ว่าเราทำกินเองเนาะเอามาทำหน้าขนมนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าเวลานี้ทำขายนี้ก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็เอ่อจะมีทองหยอดทองหยิบอยู่ด้วยนะคะ มันก็เลยจะดูสวยแล้วก็เม็ดขนุน เวลาทำทีนี้ทำได้ไม่เยอะนะทำขายทีสิบกล่องนะคะ ก็โหเหนื่อยมากเลยนะ กว่าจะได้เงินห้าสิบยูโร หน้าตาก็นะ ทานได้นะคะ ไม่สวยแต่ทานได้ไหมคะไม่ได้มีเยอะนะ ทางเลือกของเรามีน้อยนะคะ นานๆทีก็จะมีงานที่วัดเราก็จะไปกินที่วัดนะ คือไปซื้อเขานะคะ จะมีแม่ค้ามาขายอีกทีหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้ก็โอ้โห ยากมากเลยที่จะได้กินขนมไทย ก็เลยต้องลงมือเอง อยากกินอะไรก็ต้องฝึกฝนนะคะ แล้วก็เนี่ยจะได้กินตามที่หวังเอาไว้ทำความสะอาดฟอง ที่เหลือเศษก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเราก็เอามาติดกันได้นะคะรอให้เขาหยดให้สนิทนิดนึง แล้วก็ตักออก และแล้วขนมฝอยทองเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่ากินหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะ เราก็สามารถเอาไปทำหน้าขนมอย่างอื่นได้อีกนะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทานแบบนี้ก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ